สวัสดีครับพ่อพี่น้องป้องปายทุกคนนะครับ พบกับช่องคนดีบ้านน้องแชนแนลครับผม มาพ่อพี่น้อง มื้อนี้บ่าวปานได้เมนูครับ มื้อนี้พาพี่พาน้องมาเฮ็ดเลยครับ เฮ็ดเมนูมาม่าเผ็ดเกาหลี โอเคครับผม จัดไปจุกๆ วันนี้ นี่ มื้อนี้พามาเฮ็ดพร้อมเลย จุกๆ จุกๆ สามห่อใหญ่เลยเนาะ นี่ เครื่องเคียงตัวนี้ มากินกับลูกชิ้นนะครับ สี่ไม้ ไข่สี่หน่วย ขนม เดี๋ยวอันนี้บ่ใส่ อันนี้บ่ใส่ ใส่แต่มัน อันนี้เอาไว้กินเล่น นี่กับเกี๊ยว เอาไหมนะ มื้อนี้วัสดุที่เราสิใส่ต้มมาม่านะครับ ก็คือหม้อหุงข้าวนะครับ เพราะว่าในห้องบ่มีแนวต้ม เที่ยงวันนี้ก็ให้ร้านก๋วยเตี๋ยวต้มให้ครับ รอบนี้ร้านแม่มันปิดแล้ว เราเลยสิต้องพึ่งพาตัวเองแล้วพี่น้อง รอบนี้ไปนะครับ น้ำเตรียมมาแล้ว น้ำต้มนะครับ ลวกเส้นพี่น้อง ลวกเส้นก็ต้มไข่นะครับ ใส่ไปเลย นี่ มาดูกันว่ามันจะสุกไหมนะครับ ใส่ยังพี่น้อง ใส่ยังเรียบร้อย เราก็จะปิดฝากดเดี๋ยวเลย นี่ก้อนที่หนึ่ง โอ้โห ผมมันเอาไว้ มีตัวเตรียมเอาไปกินเลยเนาะ ยำตัวหมามาปันนะ ก่อนแห้งครับ มาเอา ตรงนี้แห้งก่อนไง เส้นแบบนี้ ที่นี่มีทางก่อนของนี่ ผมบอก สองแล้ว บอกเลยว่าจุกครับ รอบก่อนจะจุกเนาะ เป็นสีแบบจุกอะ มีสามห่อที่จุกมาครับ ผู้หล่นเลยเนาะ บ่ น้ำบ่ท่วม ได้น้ำซึมลงมา ไข่ของมัน ไข่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นั่นแหละ ครับ มาแล้วมันเนี่ยกับซื้อแบบสำเร็จมาแล้วครับ ไปซื้ออยู่ร้านขายยำกินเขากินมาแล้ว เรียบร้อย สุกเรียบร้อย โอเคครับผม ต่อไปเราก็สิทำการต้มครับมัน นี่ปิดฝาแล้ว เสียบปลั๊ก เสียบแล้ว โอเค ขึ้นไฟ เห็นบ่ นี่ขึ้นไฟ กด เดี๋ยวนะ กด โอเค กดลงแล้ว หาเวลาประมาณนะ จัก หม้อตัวนี้มันสิฮ้อน ฮ้อนซ่า เอาจัก 20 นาที ไป เราเบิ่งว่า 20 นาทีมันสิสุกบ่ ระหว่างที่รอนะครับ ก็บ่พ้นจากการกินขนมรอนะครับ ขนมโรลเลอร์โคสเตอร์ บ่พ้นครับ เอาไปกินรอ เพราะว่าเอาใจไปให้นั่งซื้อมันบ่ได้เนาะ เต็มห่อเลย อันนี้ก็ผ่านไปแล้ว 15 นาที นี่จะมากินของอยู่ 10 เทื่อ หนึ่ง พี่น้องอยากทำครับ เอา อันนี้มันจะมาหมาไม่ถูกอ่ะ จอมอยากไปประตู จอมตัวไปหากันแข่ง เอาแบบทำมันเสร็จ หวาน เอาหาครับมา เนี่ย ควันออกเลยป่ะ นี่ควันออกแล้ว ควันออกแล้วสุดา อ่ะ โอเค เริ่มตกกันเลย นะครับ แดน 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 ว้าว น่ากินจังเลย ได้หน่อยป่ะ เดี๋ยวปุ๊บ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  เดี๋ยว ถ้าบอกมันนี่ครับ โอ้ เส้นเปื่อยๆ เนาะ นี่ ถูกไหม เอาไปเนี่ย เส้นเปื่อยๆ มันไม่ต้องบนขึ้น ว้าว มันของบนเจ้านี่เนาะ แห้งแข็งตั้งนานนี่จะเปื่อยไปเลย น่าจะต้องโดนกันพี่น้อง ไข่ก็น่าจะโดนนะครับ เพราะคิดว่ามันสิฮ้อนอยู่เนี่ย คือฮ้อนอยู่ มาเส้นหมี่พี่น้อง บาดนี้ โอ้ย เอาแล้ว จุกเป็นถาดเด้ บอกเลย จัดแบบจุกๆ อีกนะ เอาก่อนนี่ก็ โอ้ย สุดยอดเลย มาม่าสามห่อ เอาเป็นมาม่าบ้านเฮามันสิบ่จุกกันเนาะ อันนี้มาม่าดิ โอเค ไม่จุกนี่ มันอยู่ถึงที่แข็งยังมีเนาะ ไข่มันก็สุกแข็ง โอ้ย หยิบมาเลยเนาะ แม่นบ่ ดูนะ ฮะ นี่ ไข่สี่หน่วย มันคือเหลืองเลย มาเหลืองจริงเนี่ย ว้าว บอกเลยว่าเส้นแบบนุ่มๆ ไข่ก็ไม่ออก จะกินแบบนี้ไง ฮ้อน โอ้ ได้อยู่นะ ความเด้งความน่าจะมันเส้นดี ไม่บอกกันเนาะ ไม่อยากบอกกัน ฮ้อน ไว้พี่น้อง มาต่อไปจุ่มน้ำเย็นกัน มาติดกับไข่บานนะ เอาไปปอกเย็นๆ พี่น้อง ไปละ หัว
เนี่ยพี่น้อง ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ เมื่อกี้เอาไปปอกใส่น้ำครับ มันต้องเอาน้ำเย็นใส่นำครับ มันจั่งบ่ติดกับเปลือก เพราะว่าถ้ามันร้อนๆ มันติดนะ ปั๊บ นี่ก็จะเป็นพวกเครื่อง เราจะปอกเครื่องมันใส่มาม่าคนๆ เลย อุ้ย เส้นแบบใสนี่พี่น้อง รอบก่อนบ่ได้เฮ็ดใสปานนี้ มันบ่ได้เปื่อยแฮงนะ อาจจะนุ่มๆ เลยนะ คลิปก่อนยังรู้สึกว่ามีความฝืดๆ บ่รู้เหมือนกัน ลองรอดูกัน รสเก่าเลยเด้อครับนี่ มาโอเค รสเก่าเลย ใส่ผงผักแห้งไปด้วยนะครับ ข้างนอกเสียงมันฝนจะตกนะพี่น้อง มันสิตกตั้งแต่บ่าวปานออกไปซื้อไข่ ดีนะมันบ่ตกทำหัว คลิปนี้ก็สิเรืองแสงแหน่นะครับ ภาพก็สิบ่ค่อยสวยปานใด อดทนเบิ่งเอานะพี่น้อง เป็นกำลังใจให้บ่าวปานนะพี่น้อง ได้ยินบ่พี่น้อง เสียงฝนตกแฮงพร้อมนะ ถ้าอยู่ข้างนอกนี่น่าจะบ่ได้ยินหยังเลย อันนี้อยู่ข้างในมันก็เลยพอได้ยินแหน่ โอเค ทีนี้เราคนเลย โอ้ย ส่วนกันมีอันเดียว ว้า เอ๊ะ บวงครับ โอ้โห ฉ่ำๆ ครับวันนี้ สามก้อนเน้นๆ ใครไม่จุก แต่ผมว่าจุก เคยลองมาละ ใครไม่เชื่อต้องไปลองครับ บอกเลยว่าสุดยอดพี่น้อง ว่าพี่น้องได้ยินเสียงฝนบ่ครับ นี่ คลุกแล้วสีสันก็เริ่มมาครับ เริ่มสิว่าเรืองแสงแล้วพี่น้อง ว่าเรืองแสง ว้าว น้ำผงมัน เฮาห้ามขาดแม้แต่น้อยเดียวนะครับ เดี๋ยวมันสิบ่ลงโต เพราะเขาเซตมาให้แล้วเรียบร้อย เราต้องคลุกเคล้าให้มันลงโตแล้วมันนัว เอาปานนี้กินนัวอยู่ แต่ก็บ่ได้นัวเลิกปานใดนะครับ อย่าเข้าใจผิดเด้อพี่น้อง เอาไปกิน คิดว่าพอดีอยู่นะ ดีแล้ว มื้อนี้ก็วันหยุดเด้อพี่น้องเด้อ เลยมีโอกาสได้ถ่ายคลิปยาวๆ ไป มื้อใดไปทำงานก็สิมาแบบส่งฟ้าวแหน่จักหน่อย เอาใส่เลยกินเลย มื้อนี้มีเวลาทำให้พี่น้องเบิ่งเอา มื้อหน้าอยากเบิ่งบ่าวปานกินเมนูหยัง เฮ็ดเมนูหยังก็บอกเลยนะครับ กระทะ หม้อหุงข้าวไฟฟ้าตัวนี้นะครับ สิเฮ็ดสู่พี่น้องกิน ผมคิดว่าเฮ็ดได้ทุกเมนูอยู่นะ ว่าถ้ามันฮ้อนหน่อย โอ้ ก้อนเริ่มเลย มื้อนี้บ่มีผักครับ แต่เสียดาย รอบก่อนมีผักอยู่ ได้ผักสลัดกินกับนะ จักหน่อยนะ มันก็บ่มีหรอกพี่น้อง นี่เรามากินแบบโซโล่ไม่มี น่าจะได้ที่แล้วพี่น้อง คนหลาย มันสิบ่ได้กินจักเทื่อ เอาเป็นตรงเป็นตอนหน่อยก็กินเข้าไป หม่องเดียวกันเลย จมแล้วพี่น้อง จมแล้ว เอามาครับผม แซ่บมาปลา โอ้ย เกือบลืม เสร็จแล้ว ทีเด็ดของเรานี่ สี่ไม้จั่วๆไข่สี่ลูกกับลูกชิ้นสี่ไม้โอ้ เดี๋ยวดิพี่น้อง วางกันจัดเรียงสวยๆ ไข่ไว้ข้างหน้า ไข่ไว้ข้างหน้าชิ้นไว้ข้างหลังเอ้า มาผม บาดนี้ก็สิพาพี่พาน้องไปกินแล้วนะครับ ถ้ามักก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจบ่าวปานทำคลิปต่อไปนะครับ เอาพี่น้องมาเริ่มกินกันเลยบ่ต้องเพื่อเป็นการบ่ต้องเสียเวลานะครับ พี่น้องก็หาข้าวหาน้ำมากินบ่าวปานเด้อครับ เดี๋ยวบ่าวปานขอจัดเป็นมาม่าครับ คิดอยากข้าวแล้วขอกินมาม่าครับมัน ไปสายมาม่า ต้องขอโทษขออภัยต้องกลืนน้ำลายนำนะครับ แฮ่งเบิ่งยามดึกนี่โอ้ยคัก มาครับผมแซ่บ ปิ้งฮอทดอก มาดูกันว่าไข่ผมจะออนเซ็นไหม อ่อนดิพี่น้องอ่อนดิ จะให้พี่น้องเบิ่งไกลๆ บ่ฮู้ว่าสิเห็นบ่ มันบ่อันนั้นนะ มันบ่เป็นขุยๆอ่ะ มันเป็นแบบชุ่มน้ำอ่ะแสดงว่ามันออนเซ็น ถ้ามันเป็นขุยๆแห้งๆบ่มีน้ำคือสุกแรง จะสิเข้าใจบ่าวปานบ่ขุยๆ อ่ะฮะ รู้สึกว่ามันมีเส้นกินง่ายนะครับ มันนุ่มๆนะนี่ส่ำนี้บ่เขาเฮ็ดกินกัน เสียดายแต่บ่มีผักพี่น้องเอ้ย เอาขันจวดขนาด กินมาม่าหรือข้าวเจ้า แบบบ่มีน้ำ ต้องเตรียมน้ำไว้ก่อน เพราะตอนแห้ง ไปลุยกันต่อ ไข่นี่ คำละเคิ่งหน่วยไปเลย จุกๆ ไปเลย มาเส้นสุกส่ำนี้มันโอเคนะ มันส่ำนี้มันจั่งสุก เดี๋ยวว่ามันอาจจะบ่สุกก็ได้ มันถือว่านุ่มๆ อ่ะ มันแข็งอ่ะ อันนี้กล่องคือเบิ่งหน่อยได้ป่ะ ถ้ามากินเนี่ย โอ้ย บอกเลยพี่น้อง โคตรเยอะ แค่นี้เนาะ ไข่คำมาคืนมา จุกอีกแล้ว เริ่มจุกอีกแล้ว มันจะแล้วแรงนะพี่น้อง อย่างนี้น่าจะบ่หิวแหละ โอ้ สุดๆ พี่น้อง จุกจัด ตอนนี้ บ่ไหวพี่น้อง จุกแฮง ไป ตัวนี้นะสิเอาไปกินตอนท้องลงนะพี่น้อง กินหลายกว่านี้บ่ได้ละ ย้านออกฮางเก่า ถ้ามักก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ่าวปานทำคลิปต่อไปครับผม ไหวอีหลีครับคลิปนี้ เกินต้านครับ ถ้าไผบ่เชื่อว่ามันจุกสามห่อ ไปลองนะครับ บ่าวปานบ่ไหว เอาครับพี่น้อง ถ้ามักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ่าวปานทำคลิปต่อไปคือเก่านะครับ คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาพี่ลาน้องไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ โอ้ย บ่ไหว